อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเสื้อ Ragnarok เนี่ยตีบวกได้แต่ว่าใช้วิธีการตีบวกเป็นพิเศษก็คือใช้มะละกอหนึ่งเม็ดในการตีบวกติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณต้องตีบวกก่อน option เท่านั้นนะครับผม สวัสดีครับก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะจะมาแนะนำวิธีการทำเสื้อ The Ragnarok T-shirt กันนะครับผมเป็นเสื้อที่มาจากกิจกรรม collab ระหว่างเกม The Ragnarok กับ อาร์ โอ ซี นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่เนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับสำหรับเสื้อ The Ragnarok T-shirt นะครับผมความสามารถของมันนะครับก็คือได้ เอ็กซ์ พี สาม เปอร์ drop rate สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม All Status สามนะครับผมอันนี้คือดีมากๆเลยผมชอบอันนี้มากครับ All Status สามนะครับเพิ่ม Max เอช พี สามเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี สามเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือบวกศูนย์ได้เลยนะครับผมต่อมาก็คือทุกๆ base level สามสิบสามนะครับผมจะได้ Attack สามหน่วย M Attack สามหน่วยหมายความว่าถ้าเรา base level เก้าสิบเก้านะครับผมคุณจะได้ Attack เก้าหน่วย M Attack เก้าหน่วยนะฮะก็ดีอีกเช่นกันนะครับผมแม้จะน้อยไปหน่อยแต่ก็ยังถือว่าดีแหละนะครับของฟรีแล้วก็ทุกๆสามอัปเกรดนะครับผมจะได้ Attack อีกสามหน่วยนะครับผมถ้าเสื้อบวกเก้าก็จะได้ Attack เก้าหน่วยนั่นเองนะฮะซึ่งบอกได้เลยว่าเสื้อนี้ตีบวกติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมันมี เอ็น พี ซี พิเศษตีบวกอยู่นะครับแต่ว่ามันต้องมีค่าใช้จ่ายด้วยนะฮะแล้วก็ถ้าใส่คู่กับหมวกสามปีนะครับผมจะได้ เอ็กซ์ พี อีกสามเปอร์ drop rate อีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยอันนี้แล้วแต่เลยว่าเพราะบางทีเนี่ยเราอาจจะใช้เป็นหมวกประจำอาชีพตัวเองไม่ได้ใช้หมวกสามปีก็ไม่เป็นไรนะครับเอาแค่คุณสมบัติด้านบนเนี่ยที่เป็น All Status สาม Attack เพิ่มขึ้น M Attack เพิ่มขึ้นตามการตีบวกกับ เอ็กซ์ พี เนี่ยมันคุ้มค่าแล้วครับผมที่สำคัญใส่ได้เลเวลสามนะครับผมมีสล็อตด้วยใส่ได้ทุกอาชีพนะครับผมเรียกได้ว่ามันคือเสื้อสามัญในอนาคตนั่นเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันก่อนดีกว่านะครับผมว่าเราจะทำยังไงกันบ้างนะครับผมเพื่อให้ได้เสื้อนี้มานะฮะสิ่งแรกที่คุณต้องทำนะครับผมนั่นก็คือมาเล่นเกม The Ragnarok นะครับผมมันเป็นเกมมือถือนะครับผมสามารถโหลดมาเล่นได้เลยทั้ง iOS และ Android นะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่คิดว่าเฮ้ยเล่นอาชีพไหนดีเล่นอาชีพไหนเร็วนะครับผมสมมุติแบบคุณอยากแค่เอาโค้ดเฉยๆนะครับผมผมแนะนำ Hunter เลยครับผม Hunter เนี่ยมันมีข้อดีก็คือมันยิงไกลนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างแรงใช้ของน้อยนะฮะแล้วก็สายที่แนะนำให้เล่นนะครับก็คือสาย Double Staff นะครับผม status หลักๆของ Hunter เนี่ยของผมอัพเป็น Dex กับ Luck นะครับเกมนี้มันอัพแค่นี้จริงๆ Dex กับ Luck นะผมเน้น Dex แล้วก็ Luck ตามลงมานะครับผมส่วนพวก skill ของสวมใส่หรือพวกนี้ก็สามารถดูในไลฟ์ได้เลยหรือว่าถ้าเอาแบบเร็วๆก็คือหลักๆเนี่ยเราจะใช้ Double Staff นะครับผม Double Staff Vulture Eye Eagle Heart นะครับผม Improve Consent นะครับผมและหยอดที่เหลือทั้งหมดลง Arrow Shower กับไอตัว Arrow Crafting นะครับผมส่วนเป็นคัสสองเนี่ยให้คุณมาอัพตัว Falcon Attack นะครับผม Beast Bane นะฮะแล้วก็ไปเอา Blast Mine นะครับผมแล้วก็ถ้าเหลือเนี่ยก็จะเอา Freezing Trap นะครับผมอ่ะหลักๆประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการเล่น Hunter นะฮะคือพวกของสวมใส่เนี่ยมันหาได้ตามดันในเกมอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวไปเรียนรู้ในเกมได้เกมเนี่ยเล่นไม่ยาก คิดอะไรไม่ออกคุณกดดู quest หลักแล้วทำตาม quest หลักไปเรื่อยๆก่อนครับผมประมาณนี้เลยฮะสำหรับการเล่น The Ragnarok นะครับผมอ่ะมาดูเรื่องของรางวัลกันดีกว่านะครับผมของรางวัล collab นะครับมันจะมีด้วยกันสี่ชุดนะครับสำหรับ อาร์ โอ ซี นะครับจริงๆมา collab สองเซิร์ฟนะทั้ง อาร์ โอ ซี แล้วก็ อาร์ โอ สาม แต่ว่า อาร์ โอ สาม เนี่ยของมันจะเป็นหมวกอันเก่าเป็นแบบหมวกตก patch แล้วอ่ะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับก็เลยแนะนำว่าถ้าใครจะแลกโค้ดไปใช้แลกโค้ดไปขายเนี่ยแนะนำของ อาร์ โอ ซี จะขายง่ายกว่านะฮะสำหรับของรางวัลจะมีด้วยกันสี่ชุดนะครับผมชุดแรกเนี่ยก็คือถ้าเรา login ในเว็บนะครับผมด้วยเลเวลห้าสิบนะครับตัวละครของ The Ragnarok เลเวลห้าสิบเนี่ยคุณจะได้ตัว Happy Balloon Score สามสิบ อันไปก่อนเลยอันนี้คือเซตที่หนึ่งนะครับผมต่อมาคือเซตที่สองนะครับผมก็คือคุณจะได้หมวกสาม year anniversary ครับผมก็คือหมวกสามปีนั่นเองนะหมวกกิจอะหมวกกิจสามปีที่มีสล็อตอะนะครับผมได้ไปเลยนะครับหนึ่งใบนะครับผมมันเป็น item code นะหมายความว่าคุณสามารถเอา item code หมวกเนี่ยไปขายได้นะผมเห็นเขาขายกันตอนนี้น่าจะใบละสี่สิบบาทนะครับเอาจริงก็น่าซื้ออยู่นะเพราะว่าถ้าเทียบกับการไปหาการ์ด Blue Card กับลอตโต้บอลเนี่ยแล้วมาซื้อเอาอะผมว่าซื้อเอาง่ายกว่า <laughs> ต่อมาก็คือระดับถัดไปก็คือระดับเลเวลหกสิบตัวละครหกสิบเนี่ยนะครับผมคุณจะได้ตัวลาพิน Armor Box นะครับผมมันเป็นกล่องเอาไว้สุ่ม option ของเสื้อ The Ragnarok อีกทีหนึ่งนะครับผมซึ่งในการเก็บเวลอ่ะหนึ่งถึงหกสิบอ่ะถือว่าไวมากครับผมปกติเล่นสองวันเนี่ยจะได้แล้วหนึ่งถึงหกสิบนะครับผมแต่ถ้าขึ้นเจ็ดสิบเมื่อไหร่เนี่ยนานมากอันนี้ผมเล่นมาสองอาทิตย์แล้วมั้งเพิ่งหกสิบห้าเองเพราะว่าไม่ค่อยได้เติมนะครับผมมันเลยเวลช้าหน่อยนะฮะหลักๆเนี่ยถ้าเอาแบบเร็วๆนะหนึ่งถึงหกสิบแป๊บเดียวได้นะครับผมหกสิบเนี่ยไอตัวกล่องลาพิน box กล่องกล่องออฟลาพิน box เนี่ยรู้สึกเขาขายประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะฮะก็ง่ายอยู่นะสองวันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเล่นหลายตัวเอาก็ได้นะฮะเล่นหลาย ไอ ดี เอานะครับผมต่อมาโค้ดเลเวลเจ็ดสิบนะครับผมเลเวลเจ็ดสิบเนี่ยคุณจะได้ตัว Ragnarok T-shirt เลยนะครับผมก็อันที่ผมแสดงให้ดูตอนต้นคลิปนั่นแหละนะฮะมันอยู่ที่โค้ดเลเวลเจ็ดสิบนะครับผมก็ทำยากหน่อยนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูวิธีการเอาโค้ดกันนะครับสำหรับการเอาโค้ด The Ragnarok นะฮะในการเอาโค้ดนะครับผมคุณต้องเข้ามาที่เว็บ the ragnarok c dot com นะครับผมจากนั้นเนี่ยเลื่อนลงมานิดนึงครับผมจะเจอคำว่า Event นะครับกดเข้าไปตรงนี้ที่เป็น X Event เนี่ยนะฮะแต่ว่าถ้าใครบางคนเข้าไปเป็นหน้าขาวๆเนี่ยให้คุณใช้เปิดโหมด Incognito เอานะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะครับผมเพราะว่าหน้าต่างธรรมดาใช้ไม่ได้ต้องเข้าผ่าน Incognito เอานะครับมาถึงตรงนี้เนี่ยก็ใช้ล็อกอินเกมที่คุณล็อกอินเลยอย่างผมเนี่ยใช้ Gmail ใช่ไหมก็ใช้ของ Google ล็อกอินไปนะครับหลังจากล็อกอินเสร็จนะครับผมคุณจะเข้าหน้านี้นะครับผมก็คือหน้า collab กันนะครับผมมันก็จะมีบอกโค้ดว่าแบบเอ้ย เอาคัสสามได้อะไรเอาคลาสสิกได้อะไรครับผม RO Idol ได้อะไรนะครับผมก็อย่างที่บอกไปว่าเอาคัสสามมันจะเป็นหมวก โอ เอส ซึ่งหมวก โอ เอส มันตก patch ไปแล้วนะครับผมไม่ค่อยมีคนใช้แล้วนะฮะถ้าจะแลกไปใช้หรือแลกไปขายเนี่ยแนะนำว่า อาร์ โอ ซี มันซื้อง่ายขายคล่องกว่านะครับผมอ่าของผมก็จะแลก อาร์ โอ ซี นะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะมีให้เลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับผมอย่างผมอยู่ Islut เจ็ดใช่ไหมมันก็จะมาเช็ค ยู ไอ ดี ตรงนี้นะครับผมก็กดนะครับผมจากนั้นกดเช็คนะครับผมปุ๊บมันก็จะเช็คให้ว่าอ่าตอนนี้เรามีเลเวลเท่าไหร่นะผมอย่างผมเนี่ยมีเลเวลหกสิบห้านะครับผมจากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงนะครับผมมันจะมีให้เลือกเกมนะครับผมมันบอกว่าถ้าเลือกเกมแล้วเนี่ยจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แล้วนะครับผมก็เลือกดีแล้วกันว่าคุณจะเอาอันไหนนะฮะ อ่าของผมก็เลือกไปแล้ว Ragnarok Classic ก็กดเลือกไป จากนั้นนะครับผมเราก็ทำการกดเลือกเซิร์ฟเวอร์เลือกตัวละครอะไรพวกนี้อีกหนึ่งทีนะครับแล้วก็กดเช็คนะครับผมแล้วมันก็จะขึ้นเป็นโค้ดให้เลยแบบนี้นะครับผมคุณก็กด Copy แล้วไปเติมในเว็บ item code ของ อาร์ โอ ซี ได้เลยนะฮะอ่าเดี๋ยวกด Copy แป๊บหนึ่งแล้วขอไปเติมโค้ดแป๊บนะครับในการเติมโค้ดนะครับให้คุณเข้ามาที่เว็บของ อาร์ โอ ซี แล้วก็เลือกเมนู item เติม item code ตรงด้านบนขวานะครับ หลังจากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างอีกนิดนึงนะครับผมมันจะมีตัว Login Event นะครับก็คือให้คุณเข้ามา login หน้าเว็บนะครับผมก็กดทำการเช็คอินนะครับหน้านี้หนึ่งทีนะครับผมแล้วก็เราก็ต้องเลือกเซิร์ฟเวอร์เลือกตัวละครอีกรอบนึงนะครับผมแล้วก็กดเช็คทีหนึ่งนะฮะข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น item code แล้วนะครับคือถ้าคุณแบบไม่ขึ้นอะไรเนี่ยคุณขึ้นไปข้างบนไปเช็คตัวละครอีกทีหนึ่งนะครับไม่รู้กันว่าทำไมมันต้อง refresh แบบนี้นะฮะหลังจากนั้นเข้ามาดูในเกมได้เลยนะครับผมเข้าไปที่เมนูจดหมายตรงนี้นะครับกดแท็บประกาศนะครับผมมันจะมีไอ้โค้ดที่ผมกรอกไว้แล้วเนี่ยก็เลเวลห้าสิบนะครับผมก็ได้เป็นหมวกสาม year anniversary นะครับผมเลเวลหกสิบนะครับผมจะได้เป็นกล่องสุ่ม option The Ragnarok นะครับแล้วก็ห้าสิบเช็คอินในเว็บเนี่ยก็จะได้เป็น Happy Balloon ห้าสิบ เม็ดนะครับผมแล้วก็เลเวลเจ็ดสิบของผมยังไม่ถึงนะครับผมผมไปซื้อไอ้ตัวเสื้อมาต่างหากอีกทีหนึ่งนะครับเสื้อเดียวได้นะเสื้อเดียวได้ อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเสื้อ Ragnarok เนี่ยตีบวกได้แต่ว่าใช้วิธีการตีบวกเป็นพิเศษก็คือใช้มะละกอหนึ่งเม็ดในการตีบวกติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณต้องตีบวกก่อน option เท่านั้นนะครับผมเพราะว่าถ้า off ก่อนเนี่ยตีบวกปุ๊บ off หายนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมตีบวกให้ดูแล้วกันนะฮะ ซินเวอร์ไวสิบเม็ดนะครับผม อ่าแกะมาเลยนะครับผมปุ๊บ เราก็ใส่เสื้อใช่ไหมกดคุยครับผม blacksmith ที่ใช้ในการตีบวกเนี่ยมันอยู่ที่มอรูนนะครับใกล้ๆกับคาฟ้าคาฟ้าอยู่นี่ข้างบนนะครับผม นี่คาฟ้าอยู่นี่คุณเดินลงมานิดนึงนะฮะนี่เดินลงมานะครับผมคุณจะเจอกับ blacksmith The Ragnarok นะครับผมอัปเกรด T-shirt นะครับผมอ่าเริ่มการแลกเปลี่ยนกดโอเคนะครับผมได้บวกหนึ่งมาแล้วนะฮะอย่างที่บอกว่า ใช้ซินไวหนึ่งเม็ดในการตีบวกนะครับผมอ่ะอัปเกรดไปนะครับผมอัพให้มันถึงบวกเก้าก่อนนะมันสุดที่บวกเก้าครับผมตีบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คิดง่ายๆนะครับเสื้อหนึ่งตัวคุณจะเอาบวกเก้าคุณก็เสียประมาณเก้าสิบบาทนะฮะซินไวเก้าเม็ดนะครับก็อย่าลืมนะครับเติมเงินด้วยลิงก์เทพทูนเวนะครับคุณได้บัตรคุณได้ค่าขนมนะครับผมฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านด้วยนะฮะ เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมโอเคอ่ะได้เสื้อบวกเก้ามาแล้วอ่ะเดี๋ยวให้ดู stat นะครับผมนี่ครับ all stat สาม attack เพิ่มขึ้นนะฮะ จากบวกสิบเอ็ดเป็นบวกยี่สิบหกครับผมบวกประมาณสิบห้าหน่วยได้อยู่นะครับก็ค่อนข้างดีนะเนี่ยพออันนี้เก้าใช่ไหมบวกเก้าได้เก้านะครับผมอันนี้มันแปดสิบห้าจะได้อีกหกหน่วยครับผมเป็นสิบห้าหน่วยนะฮะถ้าเลเวลเก้าสิบเก้าเนี่ยก็ได้อีกสามเป็นสิบแปดหน่วยนะครับผมของโคตรดีนะฮะ โอเคต่อมาวิธีการ option นะครับผมวิธีการ option เนี่ยคุณต้องถอดเสื้อจากตัวแบบนี้ก่อนนะครับให้มาอยู่ในช่องเก็บของนะฮะ จากนั้นเนี่ยดับเบิลคลิกที่กล่องเลยครับผม Random Option Box นะครับลากเสื้อเข้าไปนะครับกด Make นะครับผมฟึบออกมานะครับผมก็จะได้เป็น option แบบ off แถวนะครับผมอันนี้เป็น off Max เอช พี กับเพิ่มป้องกันการโจมตีไร้ธาตุนะครับก็อันนี้ก็คือเป็นคล้ายๆกับ Redic แหละนะครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ option เนี่ยค่อนข้างมีหลากหลายมากนะครับผมแถวที่หนึ่งเนี่ยก็คือแถวด้านบนนะครับผมจะมีตั้งแต่ off stat นะครับผม off attack off เพิ่ม hit off เพิ่ม เอฟ ดี สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม off ลดไล่นะครับผม off ดีสุดแพงสุดรู้สึกจะเป็นลดไล่ห้านะครับผม และแถวที่สองก็คือแถวล่างนะครับผมดีสุดจะเป็นลดไล่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับผมเพราะว่าแถวสองเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวก resist ท่าต่างๆอ่ะกับมีลดไล่เนี่ยโดดขึ้นมานะครับแพงสุดรู้สึกจะเป็นลดไล่สิบเปอร์บนห้าล่างห้านะครับผมเรียกได้ว่าเป็นเสื้อสามัญประจำตัวนะครับผมเหมาะแก่การหามาใส่มากนะครับได้ทั้ง อี พี ได้ทั้ง stat นะครับผมค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะฮะอ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผม ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ